ครับ สวัสดีครับผมไอทีเกมเมอร์จาก YouTube screen play วันนี้ผมเอาแผ่น Biohazard ที่ผมซื้อเก็บไว้นะครับ เป็นเวอร์ชัน Direct Cut Dual Shock นะฮะ เป็น Biohazard ภาคแรก มันจะมีอยู่ สองแผ่น แผ่นแรกเป็นแผ่นเกมที่เราเล่นกัน แล้วก็แผ่นที่ สอง จะเป็นแผ่นนี้นะครับ Biohazard Complete Disc ผมก็เลยว่าเอามาแบ่งปันให้ดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างเผื่อบางคนเขายังไม่รู้นะฮะ ตัวนี้มี Save Data นะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง อ่า มี Biohazard ภาคแรก Biohazard Direct Cut Biohazard สองธรรมดา แล้วก็ Biohazard สอง Dual Shock Version เข้าไปอันแรก อ๋อ อันนี้เป็นตัว Save Data คือเราอยากได้ไหนแล้วก็เสียบ Memory Card เข้าไปที่เครื่องแล้วก็เซฟออกมานะฮะตัวนี้ คือเราอยากได้ปืน อยากได้ชุด อยากได้ปืนก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาชุดไหน สามารถเลือกได้เลย ของตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อ่า เหมือนกันเลย Biohazard มีมีชุดให้เลือก ถ้าเป็นของ Direct Cut นี่จะมีชุดอีกแบบหนึ่งอ๋อ อันนี้เป็น save เกมฮะ มีปืนตั้งแต่เริ่มเกมอะไรประมาณนั้นอ่ะ เพราะเราโหลดจาก save พวกนี้ไปนะฮะ <coughs> ตอนนี้ก็มีอะไรอ๋อภาคสองนี่มีโหมดพิเศษด้วย เราไม่ต้องเล่นจบหลายรอบ แล้วก็สามารถดึงโหมดพิเศษออกมาเล่นได้ พวกโทฟุ หรือว่าจะเป็นผู้รอดชีวิตคนที่สี่ครั้งนะฮะ สามารถทำได้ ของภาคสองแบบจอยสั่น อันนี้ปืนกล ปืนกลหนักนะครับผม ปืนกลหนัก สามารถเอาไปใช้ได้ตั้งแต่เริ่มเกม แล้วก็มีโหมดพิเศษ Extreme Battle ให้เล่นด้วย อ๋อ แล้วดูอันอื่น ดู Movie เราเข้ามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีแค่ Biohazard ภาคแรกกับ Biohazard สอง Prototype เอา Biohazard ภาคแรกก่อน อันนี้ก็คงจะเป็นแบบเดิม อ๋อ เป็นแบบ original เลย อันนี้ผมอ่านแผ่นจากเครื่องเพย์สองครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ เอาแผ่นแท้มาเปิด
俺たちアルファチームは作戦途中で消息を絶った同僚のブラボーチームのヘリを探して
โอ้โหอันนี้เป็นเสียงญี่ปุ่นด้วย เป็นเสียงญี่ปุ่น
ラクーン北西の森林地帯を飛んでいた。
クリス、まだ見つからんか。
見つかりませんね。
โอ้โห เขาทำมาเป็นเสียงญี่ปุ่นด้วย
最近ラクーンで頻発している奇妙な連続猟奇殺人事件がある。じゅうにんぜん後のグループで民家を襲い、
เพราะถ้าเราเล่นเวอร์ชันที่ดัดแปลงแล้วอ่ะ
人間を食い殺すという狂った事件だ。
จะเป็นเสียงภาษาอังกฤษ
その犯人グループが潜伏しているアジトに向かったブラボーチームが消息を絶った。
อันนี้ของญี่ปุ่นดั้งเดิมเลย
見てクリス。
ไม่รู้ว่ามีฉากสมบูรณ์หรือเปล่านะแบบฉากครบอะไรเงี้ย เอ๊ะแต่แปลกไอ้เวอร์ชันนี้จะไม่มีสี
それは
เออแบบนี้ไม่มีสีฮะ
確かにブラボーチームのヘリだった。ヘリの中は無人。しかし、
อันนี้โคตร original เลยอะ
おかしなことにほとんどの装備が置き去りにされていた。そして、俺たちはその訳をすぐ知ることになる。
อันนี้ของเวอร์ชัน Biohazard ไม่ใช่ Resident Evil อันนี้ของญี่ปุ่น
おい、こっちへ来てくれ。戻れブラッド！
<laughs> ภาคญี่ปุ่นโอ้โห ไม่เคยฟังมาก่อน
ジル、あの館まで走れ！
หัวอ่านเก่าแล้วนะ หัวอ่านพีสองยัง เก่ามากแล้วเนี่ย แต่ก็ยังอ่านได้อยู่ถ้าเกิดแผ่นไม่เป็นรอย
その館に着いた俺たちスターズは今さんにん。
แต่ของผมก็แผ่นไม่เป็นรอยนะ
隊長ウェスカー、ジル、それに俺クリス。
ไม่ได้เล่นนานแล้ว เพื่อเอามาปัดฝุ่น
バリーとははぐれてしまった。
Chris Redfield.
โคตร original เลยอะ
Jill Valentine.
ดนตรีก็แปลกเลย
Barry Burton.
Rebecca Chambers. Albert Wesker. Biohazard.
Biohazard มาดู ดูฉากจบอื่น เผื่อไม่มีพิเศษ <laughs> อาจจะมีบางอันที่เราไม่เคยเห็นอะไรประมาณนั้นลองดูลองดู อ๋อดังเดิมเลย อันนี้แบบ bad ending ฉากฉากจบแบบนี้แบบเป็นแบบ bad ending อันนี้ก็น่าจะเป็น bad ending มั้ง ต้องดูก่อน จากมาแบบไม่ระเบิด <laughs> แบบ bad ending อันนี้แบบ แบบ bad ending เปล่าวะนะ bad ending น่าจะอันท้ายอันล่างๆ ตอนนี้มีระเบิดด้วย
疲れたかい、レベッカ。
すいません、ついうとっとしちゃって。
いや、君はよくやってくれたさ。今回の事件が異常だったんだ。今回の事件。
อันนี้มีแบรี่ด้วย ดูซิว่าเสียงแบรี่จะเป็นยังไง ในเวอร์ชันญี่ปุ่น
奥さん。
ああ、女房とガキたちさ。こいつらいつも俺の帰りを待ってるんだ。今日なんか上の娘の。ああ、すまねえ。
気にしないで。彼はきっと生きてる。
อันที่หก อันที่หกคริสกับจิลมาด้วยกัน อันนี้ไม่น่ามีบทพูดมั้ง มันน่าจะเป็นแบบ bad ending ทั้งหมดเนี่ย ถ้า bad ending จะไม่เป็นแบบนี้มั้ง เพราะว่ามาไม่ครบไง bad ending เยอะจัง เพราะว่ามาไม่ครบ ไอ้สองอันนี้น่าจะ bad ending มั้ง สองอันนี้ bad ending ชัวร์ ถ้าเล่นเป็นคริสจะมีเรเบคก้าแชมเบอร์ ถ้าเล่นเป็นจิลก็น่าจะเป็นแบรี่เบอร์ตัน จะเป็น happy ending อันสุดท้าย อันที่แปด งงเลยว่า แล้วรีเบคก้าทำไมไม่ขึ้นมา <laughs> แทนที่จะครบสี่คน นะกลับไม่ครบ <laughs> ไอ้ดูของ Biohazard สอง Prototype อันแรก
Oh, that's just freaking great. Now what am I gonna do?
เป็นเวอร์ชันที่ไม่เคยเล่นเลย เป็นแบบก่อนที่จะมาเป็น Biohazard สอง โอ้ โห นกโหดมากเลยอ่ะ อ้าว ร้อนที่สอง มาวินบานาดกับใครวะนั่น โหมีฉากนี้ด้วย ฉากวิ่งหลบน้ำ
Elsa, I know a secret way in.
A secret entrance?
อ้าว
It's here. Look, I can get inside through this hole.
เจ้าของร้านขาย ปืนเคนโดกับ ไอ
Sherry, wait!
้จิล ไอ้แคร์แคร์พูดผิด ทางนิ้วแคร์แต่ ชื่อว่าเอสลา อันนั้นเป็นเอสลาชุดเอสลา อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ ไม่ใช่แคร์แคร์ชุดนี้ จำชื่อไม่ได้อันนี้มอสโอ้ บอส บอส โดนที่สี่ อะไรนะ ตอนเจอบอสเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่บอสของภาคสองในสมัยก่อน โอ้โห โอ้ ตายยากกันนั่น โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้มีแค่นี้เอง เป็น Biohazard สอง Prototype อ๋อมีแค่นี้ เป็นแผ่นแถม คือหลักๆแล้วก็คงแค่เอามา save เกมอะ เอาอยากจะได้ปืน ปืนแบบไหนชุดอะไรพวกเนี้ย เออ แล้วก็มี movie ให้ดู <laughs> เป็นแผ่นเสริม โอเค เอามาให้ดูแค่นี้นะครับผม สำหรับใครที่มีอยู่ก็อยากได้โหมดพิเศษก็ สามารถเสียบเมม เข้ากับเครื่อง เครื่องเพลย์หนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาแผ่น เอา เอา save เกมที่เราต้องการนะ แล้วก็ เอามาโหลด save ได้สบายเลย สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ